สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เยอะแยะจ้า Channel จะพามาชมบรรยากาศร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะ ชื่อร้านมาดูบัวค่ะ เราก็จะมาหาทานข้าวกันนะคะ ก็เลยแวะมาร้านนี้ เห็นต้นบอนเขาอยู่ที่หน้าร้านสวยดีก็เลยลองเข้ามา พอเข้ามาข้างในแล้วนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะ ไปเจอบ่อคะบ่อปลาคราฟนะคะเพื่อนๆ ก็เลยแวะกินข้าวที่ร้านนี้ซะเลย ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะคะ ขับรถผ่านมา ก็เลยได้กินข้าวร้านนี้ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ บ่อปลาคาร์ฟมาให้เพื่อนๆชมกันเพลินๆนะคะ วันนี้มาชมปลาคาร์ฟ ในบ่อร้านอาหารกันนะคะ ร้านมาดูบัวนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา หาง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆค่ายสุรนารีนะคะ บชรสอง ใครอยากมารับประทานอาหารกลางวันนะคะ ริมน้ำบรรยากาศดีๆก็มาที่นี่ได้เลยนะคะเพื่อนๆ แนะนำค่ะ จะเลือกที่นั่งริมน้ำก็ได้นะคะเพื่อนๆ ก็ดูแบบชิลๆดีนะคะ ดูปลาไปด้วยรออาหารที่เราสั่งไปด้วยนะคะ มันก็เพลินๆนะคะ ทางร้านอาหารบอกว่าปกติจะมาร้านนี้ต้องมาจองก่อนนะคะ พอดีเราไม่รู้เราแวะเข้ามาก็เลยอาหารที่เราสั่งอาจจะช้านิดนึง ก็รอกันต่อไปค่ะ ก็นั่งดูปลาคาร์ฟเพลินๆนะคะ รออาหารกันไปค่ะ ชมปลาคาร์ฟว่ายไปในบ่อเพลินมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ สีสวยด้วยค่ะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ เนื่องจากเราหิวมากเราก็เลยลืมถ่ายกับข้าวที่เรา <laughs> ได้สั่งไว้นะคะ ในตอนสุดท้ายเราก็เลยไม่ได้ถ่ายอาหาร เพราะเรากินเสร็จแล้วเรานึกได้ เพราะว่าเราหิว เนื่องจากเรารอกับข้าวมานาน ก็เลยหมดไปก่อน วันนี้ก็เลยได้แต่คลิปอะครับ ไม่ได้คลิปรูปอาหาร แต่อาหารที่เราสั่งไปก็มีต้มยำกุ้งนะคะ มีพลากุ้ง ยำพลากุ้ง ถือว่ารสเด็ดเลยค่ะ อร่อยมากๆ อยากให้เพื่อนๆลองมาชิมดูนะคะ เดี๋ยวจะหารูปมาลงให้ดูนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เยอะแยะจ้า Channel ด้วยนะคะ ว่าจะพาเพื่อนๆไปกินไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ สวัสดีค่ะ